ครับ ฝั่งนี้จอนโดฮาลูกนี้เอาติดพี่แว่นครับลูกนี้น้องเตยทำไงน้องเตยข้ามหลังเท้าโอ้ย
ว่า
เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมที่เตยกับจอนนี่ ข้ามหลังเท้านะครับ ส่วนพี่ชัยเชียงกง กับพี่แว่นนี่ รับฟรีนะครับ รับฟรีข้ามฟรี ฝั่งนู้นพี่แว่นเสิร์ฟคนเดียวนะครับฝั่งนี้จอนเสิร์ฟคนเดียวเสิร์ฟฟรีเสิร์ฟแปรนะครับ เนื่องจากว่าไม่ได้อยู่ในมุมถ่ายที่อยู่
พร้อม
เห็นทั้งสนามนะฮะถ่ายอยู่ด้านข้างนะครับ
9-11
9-11 ครับแต้ม ไล่ขึ้นมาเอาจอนโดฮาทำไงจอนโดฮาลากไปตีลูกนี้โอ้โห
มันก็จะเสียอีกตัวแก่เลย
เอาเลยนะฮะจอนโดฮานะครับ อดีตตะกร้อทีมชาตินะฮะ
ร้านทองมันต้องเปิดต่อ ต้องมีปั้นเนาะ แปลว่ามีปั้นไม่ได้กิน
มาดูลูกเสิร์ฟลูกนี้ของเขานะครับ แต้ม ฝั่งจอนโดฮานำอยู่เอ้าลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามครับลูกนี้เสิร์ฟเสียไป
แต้มทางกัน
แต้มจอนโดฮาฝั่งจอนโดฮายังนำอยู่นะครับ 11-8 นะครับ
ที่เด็ด ร้านนรก
ฝั่งโน้นนี่ตัวเตะมองเทพนะครับน้องเตยนะครับ นี่เดินทางไปแข่งที่สิงคโปร์มาแล้วนะครับกีฬามออาเซียนนะครับ มาดูพี่เสือแว่นเสือคนนี้ครับเอา 9-11 ครับแต้มขอโทษทีครับ อ้าวจอนชงและพี่ชัยเชียงกงชงลูกนี้จอนตัวตีหลังเท้าไม่เหลือครับลูกนี้ ได้ครับได้ครับลูกนี้จอนตีอีกทีนึงเอาลูกนี้หายครับโอ้เกี่ยวไม่อยู่ครับ คู่นี้ไม่สามารถที่จะถ่ายตั้งแต่ต้นเกมได้นะครับเนื่องจากว่าล็อกกันมาได้ก็1 ชั่วโมงเต็มนะครับ เตะตั้งแต่5 ทุ่มนะครับตอนนี้เวลาเที่ยงคืนแล้วนะก็ยังไม่เกมนะครับล็อกกันนะเนื่องจากตะกร้อไม่มีเกมบล็อกนะครับ แต้ม 11-9 นะครับ แต้มยังไม่ห่างนะครับ เตยชงไม่ดีเตยเตะเอาเกี่ยวได้ครับลูกนี้เอาชัยเชียงกงไงเอาเกี่ยวครับ เสือแว่นชงแล้วครับลูกนี้น้องเตยตีลูกนี้หายครับโอ้ย แต้ม 9-11 ครับในบรรยากาศที่สนามเสรีไทย 38 คืนวันเสาร์ที่ 8 ตุลาคมโอ้ลูกจอนตีหายเหมือนกันครับลูกนี้ ดูบรรยากาศข้างสนามนะครับ คู่นี้ถือว่าเป็นคู่เอกอีกหนึ่งคู่นะครับชิงเงินรางวัล100,000 บาทนะครับลูกนี้คู่นี้ครับ
โลทดสอบ โลทดสอบ โลโล โลโล
11-9นะครับแต้มยังไม่ไปไหนครับเอาเตยน้องเตยเปิดได้ครับพี่เสือแว่นชงนี้ตีหายเหมือนกันครับลูกนี้ ก็แลกตีกันเนี่ยครับ แต่ก็ไม่มีเกมบล็อกนะฮะเนี่ยเตะกันมาชั่วโมงเสร็จๆแล้วนะครับก็ยัง เวลาตอนนี้ก็คือเที่ยงคืน ครึ่งนะฮะ เตะกันมาชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับกับเกมคู่นี้ ยาวนานเหลือเกินนะเริ่มเตะตั้งแต่เวลา5 ทุ่มนะครับ
เบิดเพื่อนเอ้ยเบิด
จนกว่าจะมาถึงปลายเกม ล็อกกันนานมากนะครับ9-11นะครับพี่เสือแว่นเสิร์ฟจี้มา เอาจอนโดฮาชงแล้วพี่ช้างเตะลูกนี้หายเหมือนกันนะโอ้โหลูกนี้ถือว่าเตะดีนะครับ ชงเข้าหน้านะครับแต่ว่าจอนนี่ก็เทคตัวขึ้นไปเตะจนได้นะครับลูกนี้ฮะ ไม่น่าเชื่อว่าเตะได้นะครับลูกนี้ครับ มาวันนี้ฟอร์มสดมากเลยนะครับ พี่ชัยเชียงกงวันนี้ก็ถือว่าชงได้ดีนะฮะ พลาดน้อยนะครับวันนี้ครับ
พร้อมนะครับ15ไม่ดิว แต้ม 11-9
เรื่องไกลเขาบ่เอ้ย
แต้ม11-9นะครับ จอนเสิร์ฟเจาะเอาน้องเตยเปิดตรงนี้พี่เสือแว่นชงแล้วตีลูกนี้เอาติดเน็ตครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อครับ โอ้โห ปกติน้องเตยนี่ท้ายคอร์ดนะฮะ กลางคอร์ด เตะได้หมดนะครับตรงนี้ถือว่าเข้าจุดนะครับถือว่าชงเข้าจุดแต่ว่าเตะพลาดไปเองนะครับ เรียกได้ว่าตัวเตะ100 จุดยกไงก็ได้นะขอให้ลอยขึ้นนะครับน้องเตยเตะได้หมดนะครับ เป็นนัก
พี่เลี้ยงนะครับถอยนิดนึงนะทั้งโค้ชทั้งรถนะครับถอยนิดนึงนะครับ
ตะกร้อที่สดมากๆคนหนึ่งนะครับเป็นดาวรุ่งคนหนึ่งนะครับ
แต้ม นะครับน้องเตยยังไม่พร้อมนะครับ
แต้มขณะนี้
คู่ต่อไปนะครับบางใหญ่นะครับปะทะ CEO นะครับ2-2 ตีนอกเส้น
จอนโดฮาฝั่งจอนโดฮากับพี่ชัยนำอยู่นะครับแต้ม12-9นะครับ
15ไม่ดู
เกมนี้เตะที่ 15แต้มไม่ดิวนะครับ
แต้ม 12-9
12-9ครับเสิร์ฟหยอดไปโอ้โหไม่ข้ามครับลูกนี้
คู่นี้ชิงรางวัล100,000 บาทนะครับ
ไม่ธรรมดานะครับ ค่ายขึ้นมาค่าย CEO กับ คู่นี้ลงทีไรก็ชิงเงินรางวัลท่วมท้นนะครับ
แต้ม
100,000 บาทครับ
9-12
ไม่รวมนอกครับอ้าว จอนโดฮาเปิดพิชัยยังชงได้ครับกลางสนามเตะโอ้โหเอาเกี่ยวน้องเตยเกี่ยวแล้วทำไงน้องเตยตีหายลูกนี้ครับโอ้โห แต้มไล่ขึ้นมาแล้วครับ
ลูกออกบ้างหน้าไม่ใช่เลยเพิ่น
แต้ม12-10นะครับแต้มยังอยู่ ล็อกกันนานมากตีหายเหมือนกันครับลูกนี้ฮะ ล็อกกันนานมาชั่วโมงกว่าแล้วชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับแต้มจาก5 ทุ่มมาขนาดนี้ เที่ยงคืนจะครึ่งอยู่แล้วนะครับ
แต้ม10-12
แต้ม10-12ครับเอาเสิร์ฟจอนโดฮาเปิดได้ครับชัยเชียงกงโชว์ลูกนี้ เตะดีครับโอ้โห
เปลี่ยนส่งครับ
ว่าแก้ไขได้ดีนะครับลูกนี้ฮะ
12 ต่อ
แต้มยังอยู่ที่12-10ครับยังไม่ไปไหนนะครับเสิร์ฟมาที่มันที่พี่เสือแว่นน้องเตยตีหายอย่างเงี้ยครับ
10
ตอนแรกตีกันอยู่เนี่ยมาชั่วโมงกว่าแล้วครับ แลกตีแลกเสิร์ฟกันอยู่เงี้ยฮะ แต่ก็ไม่มีเกมบล็อกนะเสิร์ฟกันยาวๆ
10-12
แต้ม10-12ครับยังอยู่เนี่ย
เสียครับ
ลูกนี้เหยียบเส้นนะครับ เส้น2นะฮะเหยียบเส้นเลยเส้นไม่ได้เลยนะครับ วันนี้ที่เดินผ่านสนามนี่คือเจ๊เก๋มารินีของเราเองนะครับวันนี้เก็บชัยชนะไป คว้าเงินรางวัลไป 40,000 บาทนะครับสำหรับค่ายหมู่บ้าน
นักกีฬา พร้อม
นักกีฬา ครับ
พี่ชัยส่งตะกร้อแล้วนะครับไม่ต้องซ้อมนะพรุ่งนี้มีสิทธิ์เสิร์ฟนะครับ
ที่ชัย ไม่มี
พร้อม
เป็นเหลี่ยมที่ต้องจอนกับพี่เสือแว่นแลกเสิร์ฟนะครับ
แต้ม 12-10
แอกเอายังชงได้ครับต้องตีลูกนี้เอาอยู่ครับโอ้โห มันอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่เข้าสนามเนี่ยนะฮะ
แต้ม10-12
ลูกออกครับลูกนี้ครับ
ตะกร้อออก
แต้มล็อกกันมา10-10 11 12-10นี่มันนานมากแล้วครับ
พร้อม แต้ม
จะขึ้นแต้มหรือไม่ครับ
12-10
12-10ครับ จอห์นโดฮาเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟเอาเตยชงมายังตีได้อยู่ครับโอ้โหลูกนี้ลง ชัดเจนนะลูกนี้ฮะ
แต้ม10-12
10-12ครับแต้มเอาพี่ชัยเชียงรับง่ายครับพี่ชัยจอห์นโดฮาเตะลูกนี้หายเหมือนกันครับโอ้โห
นะ
เนื่องจาก
ใช้เวลาสนามนะครับ
เวลาเนี่ยนะนักกีฬาเสิร์ฟก็จะมีโค้ชนะครับคอยจะบอก
พร้อม เดี๋ยวคู่นี้เสร็จเดี๋ยวโค้ชลงเตะเองนะครับ
เสิร์ฟซ้ายเสิร์ฟขวานะครับเสิร์ฟไปตรงนั้นตรงนี้นะจะมีคน
แต้ม 12-10
ทีมงานนะจะคอยบอกเอ้าติดเน็ตครับแต่ยังได้อยู่น้องเตยตีหายเหมือนกันครับโอ้ ตัวนี้ยอมรับว่าสดจริงๆฮะขอให้ลูกลอยขึ้นนะครับ เตะหายทุกลูกเหมือนกันครับ เสียงที่ได้ยินนี่ก็เป็นเสียงของเซียนเก่งนะครับ
มีขาวรัสเซียนะโลโก้ตะกร้อนะครับ
มีขาวของมีขาวรัสเซียนะฮะ
นักกีฬาพร้อม แต้ม10-12
10-12ครับยังเป็นเกมเสิร์ฟพี่เสือแว่นเอ้าเกี่ยวง่ายครับจอห์นโดฮาลากเตะหลังตีนลูกนี้โอ้ย
เปลี่ยนส่งนะครับ
คือเป็น เล่น3ลูกนะฮะหลังเท้านี่ถือว่า เขาคือฉายาคือจอห์นหลังเท้านะ จอห์นโดฮาจอห์นหลังเท้านี่ยุคที่เขารุ่งเรืองสดๆนี่หลังเท้านี่ ไม่เคยกลัวใครนะฮะแต่ณปัจจุบันนี้ก็ต้องยกให้เขาฮะท็อปจันนะฮะ
พร้อม
เดี่ยวหลังเท้าครับ
แต้ม
ยกให้เขาเป็นมือหนึ่งนะครับ
12-10
กับเหลี่ยมเดี่ยวหลังเท้านะครับ จอห์นนี่ก็โรยล้าเนื่องจากอายุอานามก็มากขึ้นนะครับ โอ้โหเตยตีหายครับลูกนี้ครับ แต้มพี่เสือแว่นไล่ขึ้นมาเป็น11-12ครับช่วง จอนลงไงลากหลังเท้าซันแบ็กลูกนี้เอาเกี่ยวได้ครับน้องเตยทำไงเอาพี่เสือแว่นไม่ตามครับโอ้โห ลูกนี้หลงเหลี่ยมครับตรงนี้น้องเตยเกี่ยวได้นะครับโอ้พี่เสือแว่นตรงนี้ต้องตามนะครับลูกนี้ครับ โอ้โหน้องเตยก็คิดว่าพี่เสือแว่นจะ ตามไปชงให้นะครับ กดว่าเป็นชะงักนะครับพี่เสือแว่นก็คิดว่า น้องเตยจะลากเองลูก2ลูก3นะครับ โอ้โหแต้มจะทันไม่ทันนะครับ
จอนได้ส่ง
แต้ม
พร้อม แต้ม
12-11นะครับ
12-11
เอาหยอดตรงนี้พี่เสือแว่นโอ้โหลูกออกไปครับ
ตะกร้อออก แต้ม
แต้ม11-12 นะครับ
11-12
เสิร์ฟเอาจอนเปิดตรงนี้ครับ เอาจอนเตะลูกนี้หายเหมือนกันครับ ตะกร้อดีนะครับลูกนี้ครับ เตะฉีกลงเส้นนะครับ
แต้ม12-11
แต้ม12-11ครับ เอาน้องเตยเปิดง่ายครับลูกนี้ตีหายกันโอ้โหเกี่ยวไม่อยู่นะครับ จอนดูฮาเตะลูกนี้เอาติดครับโอ้โห ถ่ายนี่เป็นคลิปที่2นะครับเมื่อกี้ไม่ทันดู ถ่ายไม่ทันลูกที่พี่เสือแว่นเกี่ยวนะครับ เกมเกี่ยวทำให้แต้มเท่าขึ้นมาครับเป็น12-12นะครับ เตะมานี่ ชั่วโมงครึ่งแล้วครับยังไม่จบเกมนะครับ ยังเป็นเกมเสิร์ฟของ จอห์นโดฮานะครับ คนก็ถือว่าผู้คนก็ยังเยอะอยู่นะครับไม่ยอมไปไหนครับเพราะว่านี่ถือคู่นี้เดี๋ยวเป็นคู่เอกนะครับ
15 พี่วิวนะครับ แต้ม 12 12
12-12ครับเอา ชงง่ายแล้วจอน้องเตยเตะหายครับโอ้ คือไม่รู้จะเกี่ยวยังไงนะครับเพราะว่า เตะฝังเหลือเกิน ที่เสือแว่นนะครับ
แต้ม 12 12
แต้ม12-12เท่ากันครับเอาพี่ชัยเชียงเอารับซ้ายลูกนี้ชงสวยครับจอโดฮาเตะหายเหมือนกันครับโอ้โห โอ้โห รับซ้ายครับ ชงขวาลูกนี้สมบูรณ์แบบครับลูกนี้ มาดีครับพี่ชัยเชียงกงวันนี้ครับ
2 12
แต้ม12-12ครับเกมเสิร์ฟ เอาน้องเตยทำไงน้องเตยทำไงเอาซันแบ็กลูกนี้โอ้โห โทษทีนะครับถ่ายไม่ทันนะครับลูกนี้ครับ จังหวะซันแบ็กพอดีครับเมื่อกี้ขอโทษจริงๆที่ถ่ายไม่ทัน
นะครับ
แต้มยังอยู่ที่ 12-12นะครับ
พร้อม แต้มเท่า12
กว่าจะขึ้นแต่ละแต้มนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับล็อกกันอยู่อย่างเงี้ยครับ
12
เอาจอนเปิดหลังเท้าเข้ามาแล้วเอาพี่ชายเชียงเตะลูกนี้จอนโอ้โห จอนโดฮานะ
12
แต้ม12-12ครับ จอนโดฮาเสิร์ฟครับเอาพี่เสือแว่นเกี่ยวได้ติดเอาเตยล้นตีหายครับโอ้โห ลูกนี้
พร้อม
ยังขานอกยังต่อกันไม่เสร็จนะครับ
นักกีฬาพร้อม
แต้ม12-12ครับ
ตะกร้อแต้มเท่า12 12
จอนเอาชงสวยครับลูกนี้จอนเตะหลังตีนเอาเกี่ยวได้ครับลูกนี้ครับน้องเตยทำไงน้องเตยตีลูกนี้โอ้ยแต้มขึ้น13ครับโอ้ แต้ม13-12ครับโอ้โหลูกนี้ครับ
พร้อม
แต้ม13-13 13-12นะครับ
แต้ม 13 12
อ้าวนำหนึ่งแต้มครับจอนเอาเกี่ยวหลังเท้าขึ้นมาชงสวยจอนเตะลูกนี้หายเหมือนกันครับ
แต้ม
แต้ม
12-13
12-13 นะครับ เอาจอดเอาของเตยเปิดได้ครับทำไงครับลูกนี้เชยตีลูกนี้โอ้โห ลูกนี้ โอ้ ขานอกเนี่ยอยู่ไม่ติดกันแล้วครับเพราะว่ามันช่วงปลายเกมนะครับ
พร้อม แต้ม 13-12
13-12 ครับ อ้าวจอนเปิดลูกนี้ชงแล้วจอนเตะลูกนี้หายเหมือนกันครับเอาเตยเกี่ยวได้ไหมเกี่ยวได้ไหมเอ้าหลังตีลูกออกไปครับลูกนี้ครับโอ้ย
2-13
แต้ม12-13ครับกับระยะเวลายาวนานครับคู่นี้ครับ1 ชั่วโมงครึ่งครับน้องเตยเตะลูกนี้หายแล้วครับโอ้ย แต้ม พี่เสือแว่นนี่ตามมาตลอดนะครับเพิ่งมาพลิกนำเอาช่วงปลายเกมนะครับ แต้ม13-12ครับคู่นี้ออกใครก็ได้นะครับ เพราะว่า เล่นดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ
พร้อม แต้ม
เกมเสิร์ฟ
13-12
พี่เสือแว่นลูกนี้ครับแต้มเอาจอโดฮาเปิดหลังเท้าดีพี่ชัยเชียงกงยกสวยครับจอโดฮาเตะหายเหมือนกันครับโอ้โห ครับที่นี่สนามเสรีไทย38นะครับ สนามตะกร้อชิงเงินรางวัลถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ
นักกีฬาพร้อม
สื่อต่างชาติจากฝรั่งเศสเคยมาทำ
แต้ม
ถ่ายสารคดีนะฮะ
12-13
ที่สนามนี้มาแล้วนะครับสนามเสรีไทย38นะครับ โอ้โห สนาม บรรยากาศรอบๆสนามนะครับ แต้ม13-12นะครับพี่เสือแว่นเอา ลูกนี้ครับ โอ้โห พลาดนะครับ พี่ชัยเชียงกงเข้าใจว่าจอห์นโดฮาจะลากลูก2เล่นเตะลูก3เองนะครับ โอ้โห พลาดนะครับ ไม่เข้าใจกันนะครับเพราะว่าลูกชงเปิดลูกนี้นี่ถือว่าเป็นลูกที่เปิดแล้วอยู่กับตัวของจอห์นโดฮาเองนะครับ พี่ชัยเชียงกงก็เลยเข้าใจว่า จอห์นจะลากเองนะครับ กลายเป็นว่าเสียแต้มไปอย่างง่ายดายนะครับแต้มขึ้น14แล้วครับแล้วก็แต้มเดียวเกมนะครับ โอ้โห ขานอกป่วนแล้วครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับจากแต้มที่ตามมาอยู่ตลอดนะครับ มาพลิกนำ2 เม็ดนะครับ ขานอกจะเดินเยอะนิดนึงนะครับ ที่อยู่ในกล้องนี่ก็นบโคราชนะครับกับเจ้าจืดโคราชนะครับหรือฉายาจืดจ้านะครับ เดินผ่านหน้ากล้องไป ครับ
นักกีฬาพร้อม
เป็นโปรโมเตอร์ฟูของเราเองนะครับที่เป็นกับนั่งเป็นกรรมการอยู่ครับเป็นโปรโมเตอร์นะครับ
ตะกร้อแต้มเดียวเกม
เป็นกรรมการด้วยเป็นโปรโมเตอร์ด้วยนะครับแต้มเดียวเกมจะเกมหรือไม่ครับ14-12เสิร์ฟมาจอโดฮาเปิดแล้วครับพี่ชัยเชียงกงยกได้ไหมจอนเตะหายครับลูกนี้ครับโอ้โห
14-12 แต้ม 12-14
แต้ม 12-14ครับยังไม่เกมนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ ครับ14-7ไม่เกมมีมาแล้วครับโอ้โห ลูกนี้ เกมยังเป็นของพี่เสือแว่นกับน้องเตยนะครับ
สองตะกร้อแต้มเดียวเกม
ก็แต้มเดียวเกมครับ
14-12
14-12นะครับ เอาจอนรับหลังเท้าลูกนี้ง่ายครับพี่ชัยเชียงกงยกสวยจอนโดฮาเตะลูกนี้เอาติดครับเอาติดครับลูกนี้เกมไม่เกมเกมไม่เกมเตะลูกนี้เอาโอ้โห ลูกนี้ครับโอ้ยังเป็นเกมเกี่ยวครับพี่เสือแว่นเอาชนะไปได้ครับ
ก็เกม
กับเงินรางวัล 100,000 บาทครับวันนี้ครับ ยังอยู่ที่